สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ แปด แล้วนะคะ สาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วยการเรียนรู้หนูน้อยนักสัมผัส วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดมกลิ่น ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันค่ะเด็กๆ คุณครูเป้มีเพลงมาให้เด็กๆออกกำลังกาย เคลื่อนไหวไปตามเสียงเพลงนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้คุณครูเป้นะคะ มีเพลงฉันคือเมฆมาฝากเด็กๆค่ะ และคุณครูเป้เป็นคนพาเด็กๆออกกำลังกายเองนะคะ วันนี้ขอให้เด็กๆสนุกไปพร้อมๆกันกับคุณครูเป้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายต้านโควิดกันค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเสร็จแล้ว วันนี้ค่ะคุณครูเป้พิเศษหน่อยเลยนะคะ เพิ่มค่ะ ทะแดนคุณครูเป้มีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ ชุดต้นกล้าเรียนรู้ประสาทสัมผัสเรื่อง กลิ่นอะไรนะ นะคะคำโดยน้านกฮูกภาพโดยกันธิกาบุญแสงค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังอ่าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยนะคะ กาแฟหอมกรุ่น คุ้นกลิ่นทุกเช้า พ่อชอบร้องว้าว หอมไหมต้นกล้า ต้นกล้าสนใจ ไข่เจียวของพี่ หอมฉุยอย่างนี้ พี่จ๋าขอชิม กลิ่นหอมดีแท้ แม่แกะเปลือกส้ม ต้นกล้าขอดม หอมจังหอมจัง หอมกลิ่นดอกไม้ ชื่นใจต้นกล้า กีบขาวงามตา ชื่อมะลิ ต้นกล้าเขินจัง ปล่อยเสียงดังปุ๋ง ตดแล้วสบายพุง กลิ่นฟุ้งกระจาย อาบน้ำป๋อมแปม แถมได้ถูสบู่ ต้นกล้าร้องวู้ กลิ่นหอมจังเลย แม่ของต้นกล้า หอมกว่าสิ่งใด หอมกรุ่นอุ่นใจ ไม่เหมือนใครเลย เรามาทบทวนก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้ว คุณครูจะมาทบทวนเด็กๆนะคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้านั้นมีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า มีตา หู จมูก ลิ้น และมือ ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีหน้าที่ในการทำงานที่แตกต่างกันนะคะ มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ไม่มีอวัยวะใดที่สำคัญกว่ากันนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับประสาทสัมผัสเกี่ยวกับสายตาใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับจมูกค่ะ การดมกลิ่นเองนั่นเองนะคะจมูกมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย เด็กๆบอกคุณครูเป้ได้ไหมคะ อ่า จมูกมีหน้าที่เอาไว้หายใจและเอาไว้สูดดมกลิ่น จมูกเป็นอวัยวะในการรับสัมผัสที่สำคัญอย่างหนึ่งของร่างกายนะคะ มีหน้าที่ในการรับกลิ่นต่างๆ เช่น กลิ่นหอมของอาหาร กลิ่นหอมของดอกไม้อย่างที่เราฟังนิทานไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องต้นกล้า อ่า ต้นกล้าได้กลิ่นหอมของไข่เจียว ได้กลิ่นหอมของดอกมะลิ ได้กลิ่นหอมของผลส้มใช่ไหมคะ และกลิ่นหอมของกาแฟ แล้วจมูกของต้นกล้าก็ได้อีกกลิ่นนึงค่ะ กลิ่นอะไรนะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ่า ได้กลิ่นเหม็นจากตดของต้นกล้าเองใช่ไหมคะ จมูกนั้นมีหน้าที่ในการหายใจและการสูดดมกลิ่นต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สาเหตุของการเกิดไข้หวัด ไข้หวัดเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดต่างๆมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้เชื้อไวรัสเยอะแยะไปหมดเลย ก็จะมีเชื้อที่มาจากน้ำมูก น้ำลาย และเสมหะของผู้ป่วย ติดต่อกันโดยการสูดดมฝอยละอองของเสมหะ เวลาที่ผู้ป่วยไอ จาม ในระยะ หนึ่ง เมตรนะคะ เป็นอันตรายมากๆเลย เรารู้สาเหตุของการเกิดไข้หวัดแล้ว คราวนี้เรามาเรียนรู้วิธีการป้องกันไข้หวัดนะคะ หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ หรือใช้แอลกอฮอล์เจลในการล้างมือนะคะ สองค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะ การเอามือไปสัมผัสที่ปาก หรือไปขยี้ที่ดวงตาของเรานะคะ ข้อสามค่ะ อย่าใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟันนะคะ ควรจะใช้เป็นของส่วนตัวของเราเอง ไม่ไปใช้ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ข้อสี่ค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็นไข้หวัดนะคะ วิธีที่ห้าค่ะ เวลาที่เราไอหรือจามนะคะ ควรจะใช้ผ้าปิดปาก ปิดจมูกค่ะ ข้อหกค่ะ ไม่ตากฝน ไม่เล่นน้ำฝน เมื่อหรือถ้าเด็กๆไปตากน้ำฝนนะคะ เด็กๆจะต้องรีบเช็ดตัวให้แห้ง ทำตัวให้เราอบอุ่น เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเป็นไข้หวัดนะคะ ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพที่สัมพันธ์กับการใช้จมูก คุณครูเป้มีรูปภาพมาให้เด็กๆทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีด้วยกันทั้งหมด หก รูปภาพ เด็กๆเลือกระบายสีนะคะ รูปภาพที่สัมพันธ์กับการใช้จมูกนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งผลงานเด็กๆเข้ามาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ คุณครูเป้และเพื่อนๆรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ